Hello สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mist Survival นะครับ กับ part ที่ 10 กันแล้วนะครับ <laughs> จากเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยผมบอก part ผิดไปหน่อยนะครับแหมก็มันเล่นหลายเกมนะครับโอเค มาแล้วก็ part นี้นะครับผมว่า มันไม่ได้เลยครับผมว่าผมต้องหาปืน snipe ครับผมต้องหาปืน snipe ครับแล้วการจะหาได้นั้นก็ต้องฆ่าคนเนอะใช่อะเพราะปืน snipe เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอ้ยก็ craft ได้นี่หว่า แต่ว่ามันต้องปลดล็อกโต๊ะ craft เนี่ยเป็นขั้นเท่าไหร่ก่อนผมก็จำไม่ได้นะ ซึ่งเรานี่ยังคงวิถีของความขี้เกียจอยู่นะครับใช่ครับความขี้เกียจนี่มันเป็นของคู่กันกับช่องผมนะ <laughs> นะครับซึ่งผมว่าผมจะหาจากโจรดีกว่าครับ เพราะถ้าเกิดให้ไป craft เองนี่คงเปื่อย กว่าจะปลดล็อกโต๊ะ craft ให้เป็นขั้นสุดท้ายนะเพราะมันต้องปลดล็อกโต๊ะ craft ก่อนแล้วเราถึงสามารถ craft ปืนได้นะครับแต่ว่ามันไม่แน่ว่าของ craft ปืนก็อาจจะต้องหาอีกก็ได้ครับก็คืออาจจะต้องหาของแบบยากๆมาอีกนะเพราะงั้นกูฆ่าพวกมึงเลยดีกว่าแล้วก็แย่งมาแต่ว่านะ ไม่รู้ว่าพี่แกนี่จะ drop หรือเปล่านะเพราะว่าโอกาส drop มันก็ต่ำอยู่นะ drop ปืน snipe เนี่ยแถมค่ายนี่มันก็ <laughs> คือปกติมึงควรจะเริ่มจากแคมป์ง่ายๆก่อนหรือเปล่านี่มึงมาบวกแคมป์ใหญ่เลยเหรอไอ้ไป แหมแต่มันก็ช่วยไม่ได้ครับไหนๆก็เป็นทางขากลับแล้วด้วย เรียบร้อย โอ้ยขาไม่หักโอเคดี เพราะตาขาหักนี่รู้เรื่องเจ็บปวดนี้อีกนาน เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ผมใช้ธนูผมมีธนูไอ้นั่นอยู่หรือเปล่าวะ ธนู ไม่มีแบบ อ๋อผมเอาไปเก็บไว้นี่ว่าเมื่อ part ที่แล้วเอาไปเก็บไว้ที่กล่องนะครับแล้วผมกะว่าจะค่อยกลับมาเอาอะนะ เพราะไอ้ธนูนั้นเนี่ยมันแรงกว่าไงอันนี้มันเป็นธนูไม้ไง เอียงตัวได้ไหมเนี่ย ไปแล้ว เอาละความแม่นนี้ เฮ้ย กูปล่อยเมาส์เลย <laughs> กูปล่อยเมาส์เลยโอ้ยมันไปไหนแล้ววะ อย่าไปเรียกพวกนะอ๋อไปเดินง่อยๆอยู่โอเค ก็ยังดีนะ อีกตัวนึงฝั่งนู้นฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายแล้วดูดิครับเกมมันมืดด้วยแล้วเราเปิดไฟไม่ได้นะเพราะถ้าเราเปิดไฟนี่โจรมันรู้ตัวเลยครับ แล้วมันภาพโคตรมืดเลยมืดอย่างนี้ให้กูบวกไงเดียเนี่ยแอร์เอ้ยลูกโม่เราต้องเก็บเอาไว้ลูกซองก็ต้องใช้ส่วนมีดเนี่ยเอาไว้เลข4เลยเผื่อว่าแบบว่า stealth คันสุดคันสุด ประมาณว่า ปืนไม่ใช้ เราจะ stealth ไปเลยอ่ะ โอ้เดินเบาๆนะ เดินเบาๆนะครอสมันหาอยู่มันหาอยู่ อะไรวะมันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียง หน่าแว่วๆซึบ โอ้ย ตาย เพื่อนๆมันไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำครับเนี่ยธนูนี่มันกากครับโอ้ย โอ้ยเลือดกูเลยเนี่ย กูนึกว่าติ่งมด ถอยก่อน ไม่ไหวอ่ะโอ้มันไม่คุ้มค่า <laughs> มันไม่คุ้มค่าซะเลยอ่ะ กูเจ็บไปหมดแล้วผมว่าต้องนอนก่อนคืนนี้ไหนๆก็เอ้ยเพิ่งจะ10 โมงเช้าเองแง โอ้ชิปเป้งเลย <laughs> ชิปเป้ง ได้โปรด เอาสไนมาให้พี่เถอะแล้วผมบอกเลยว่าค่ายนี้จะเป็นค่ายแบบเด็กๆไปเลยครับสไนยิงเรียงตัวเลยอ่ะง่ายๆครับแต่ว่าต้องกลับไปครับลูกกระสุนก่อนนะโอ้ยดูเลือด เย็ดเปียด save ก่อน ผมว่าต้องนอนก่อนครับ วันนี้ต้องนอนก่อนวันหนึ่งเต็มๆเลยแล้วเดี๋ยวค่อยตื่นตอนเช้ามา อาหารเรามีอยู่นะเพราะงั้นผมว่าเอ้ยมีอยู่หรือเปล่าเนี่ยมีอยู่2ส่วนน้ำก็มีอยู่อีก 0.88 ลิตรอยู่ได้เพราะว่าการนอนนี่จะเป็นการเปลืองหลอดน้ำหลอดอาหารมากแต่ว่าไม่เป็นไร เพื่อการต่อสู้ที่ยั่งยืนและยาวนาน เพราะไอเนี่ยโดนปืนพกสะกิดตีนก็ตายเลยครับสะกิดเฉยๆนะตายเลยตายเลยเพราะงั้นต้องนอนก่อนพักฟื้นเลือดก่อนพี่ไม่ไหวอ่ะเจ็บปวดไปหมดแล้ว แล้วก็ในระหว่างนี้กินอาหารเลยด้วยละกันเมื่อกี้เจออาหารกระป๋องอยู่ครับถ้าจะไม่ผิดแวบๆแถวๆนี้นี่ไง กินเพื่อเพิ่มหลอดอาหารก่อนเลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนอนนะนอนแบบซ้อมตายกันเลยครับนอนข้ามวันเลย ข้ามวันและเวลา กินอาหารเพิ่ม stamina เพิ่มหลอดน้ำด้วย โอเคเก็บมา หวังว่านะครับหวังว่าเลยว่าโจรนี่มันจะไม่วิ่งตามมานะ ถ้าเกิดโจรมึงวิ่งตามมากูนอนให้เชือดเลยเอาดินอนเลยประมาณถ้ามึงจะฆ่ากูตอนนอนมาเลย โอเค น่าจะฟาร์มหมดแล้วแหละไอของที่ว่าจำเป็นสำหรับตอนนี้ เดี๋ยวไปนอนบนรถก่อนนะครับเพราะว่าไม่แน่เดี๋ยวตอนนอนเดี๋ยวอาจจะมีหมอกมา รู้เรื่อง บนรถนี่แหละ ที่พักพิงของฉัน ฉันสามารถพักพิงตรงนี้ได้ผมบอกเลยว่าถ้าผม กระโดดลงจากรถตรงเนี้ยตายเลยนะตายเลยครับด้วยเลือดประมาณนี้ไม่รอดแน่นอน นอนไปเลยครับซ้อมตายแบบยาวๆ นี่แน่เพิ่มหลอดเลือด โคตรเยอะเอ้ยหลอดน้ำลดแล้ว เอ้ยตื่นมาโอ้โห เดี๋ยวดื่มน้ำก่อน ดื่มก่อนแล้วอึ๊บอุ๊บ อุ๊บ อุ๊บโอเคตอนนี้ตี 1ตื่นมาสัก7 โมง 5 6 7โอเคอีก6 ชั่วโมง แงะมีซอมบี้อยู่ใกล้ๆไม่สนเฮ้ยวันนี้แปลกครับ มันไม่มีหมอก เอ๊ะหรือว่าเรานอนข้ามหมอกไปเลยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่วันนี้แปลกๆครับมันไม่มีหมอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลอดเลือดเอ้ยจะเต็มหลอดแล้วอย่างนั้นก็ฟื้นฟูพลานามัยแข็งแรงกลับมาสมบูรณ์ ซึ่งถ้าโดนยิงอีกผมโหลด save ใหม่แล้ว <laughs> กูโหลด save ใหม่แล้วประมาณมึงไม่รอดแล้วแหละนะโหลด save ใหม่ดีกว่า กระโดดใจเย็นๆด้วย โอเค มาธนูนี่ผมอย่างที่ว่ามันกาเกินนะครับแล้วเราเอาธนูดีๆเอาไปเก็บไว้บ้านเอ้ยเก็บไว้ที่ตรงนู้นซะงั้นคือกะว่าจะค่อยกลับมาเอาไง แต่แบบว่าช่างมันเถอะนะ เอามีดจิ้มก็ได้แหละเพียงแต่ว่าผมไม่รู้ว่า pattern มันเนี่ยมันเดินไปตรงไหนบ้างครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เดินมาจ้าอีกันโดยที่ว่าเรากำลังจะย่องไปจิ้มแหมนะแล้วเกมนี้มันไม่ใช่ Far Cry ซะด้วยแบบทั่วโดนยิงแล้วเราฮิวได้เลยนะโดนยิงก็ตายเลย <laughs> ตายเลย หมวกแตกหมวกแตกขอดูเกราะก่อน 64% โอเค ยังไม่ พังนะครับก็ดีแล้ว ตอนนี้ที่ต้องการคือปืน snipe ครับถ้าเกิดได้มานี่บอกเลยว่าชีวิตจะง่ายขึ้น ทั้งแคมป์หน้าและแคมป์อื่นๆอีกเยอะเลยตรงนี้กูไม่ไปแล้ว สไลด์ตกลงมาเจ็บปวดไปหมดแล้ว โอ้ยแสงแยงตามาก คุณผู้ชมครับตรงนี้ก็มีนี่ว่าไอ้โจร เฮ้ย ว้าย วู้ ใจเย็นก่อนไอ้น้อง จะรู้ดีเกินไปแล้วเม็ดเดียวนอน ซีโลลาบ ปืนพก ลูกโม่ผมมีอยู่8 นัด ใหญ่ โอ้โหลูกซอง เฮ้ยกล่องไอ้นี่ใช้อัปเกรดได้เก็บต้องเก็บ แทนอะไรดีแทนอะไรดีอันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันมา ไหนวะ อ้าวทางนี่ว่ะ <laughs> โอ้ยเสียฟรีไปนัดนึงเลย ต้องดูหน้าดูหลังให้ดีๆด้วยเดี๋ยวมันมาเก็บคืนด้วยไอ้นี่ แทนอะไรดีแทนอะไรดี แทนไม้แล้วกันกระสุนเก็บปืนพกไม่มีแล้วด้วยแทนตะปูไปเลย โอเคมันยิงอยู่ตรงนี้เราปีนได้นะครับปีนได้เอ้ยแต่ว่าไม่ เป้าเป็นเป้านิ่งแท้ๆปีนขึ้นไปยิงเนี่ย เป็นความคิดที่ห่วยบรม ไหนวะ ชะเง้อมอง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ต้องระวังตัวสไนให้มากที่สุดครับเพราะตัวสไนนี่แหละนู่นน่ะ บนนู้นหรือเปล่ามันอยู่หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่นู่นไงนู่นไง เออ แตกไหม แตก ไม่รู้ตายหรือเปล่านะเม็ดนั้น แต่ที่แน่พี่สอยจากระยะไกล ผมว่าเขาน่าจะไป ขอดูก่อนห่างๆยังห่วงๆน่าจะตายครับกูแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ วิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบซ้าย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น ปืนพก sniper ตาย โคตรเทพบอกเลยปืนนี้โคตร OP อ่ะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมลูกกระสุนมึง craft ไม่ได้ มึงเทพอย่างนี้นี่เอง one shot one kill กันเลยอ่ะบอกเลย นี่แน่ปืนพก sniper พกโอ๊ย กูตายเพราะอะไรครับเนี่ย กูจะไม่ทันแล้วเนอะ ซึบ เฮ้ยได้แล้วปืนเฮ้ยว่าแต่ <laughs> แล้วมันเกิดอ๋อมันมีมันน่าจะมีด้านบนด้วยครับผมว่านะ เป็นไปได้ครับ กูได้ปืนมาก็ดีแล้ว ว่าแต่ เอาทิ้งอะไรดีวะเนี่ยคือไอเกมนี้ผมบอกเลยว่าเราตายนี่เผลอๆเดินเดินแล้วตายแบบงงๆครับแบบไม่รู้ตัวว่ากูตายเพราะอะไร ฉันทำอะไรผิด แล้วฉันก็ตายเฉยเลยแต่ว่าได้ปืน snipe แล้ว save ปืน snipe ที่รอคอยกูมาเอาแค่นี้แหละ แล้วกลับแล้ว นะครับเราจะขึ้นไปดูหน่อยไหมขึ้นไป ดูบนซุ้มครับ เรามีปืนพก sniper อยู่นะครับบอกเลยว่าโคตรโคตรเฟี้ยว ซุ่มยิงจากตรงนี้ได้เลย ตรงนั้น1 2 3โอ้โห โอ้โห4ไม่คุ้มแล้วแหละผมว่า ตรงนี้5แคมป์นี้เยอะมากครับอีลุงตุงนางด้วย ผมว่าไม่น่าไหวครับไม่น่าไหว เราได้ปืน snipe ก็พอแล้วเนี่ยกลับไปก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะกลับมา เดี๋ยวดูสินี่ครับ งอแต่ซูมไม่ได้นะ แบบว่าซูม2ชั้นไม่ได้อะแต่ได้แค่นี้ก็ดีแล้วแค่นี้ก็ยิงจากระยะไกลได้แล้วครับ เพราะงั้นกูกลับแล้วนะไม่อยู่แล้วนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูรอบๆหน่อยไหมเผื่อว่ารอบๆมีอะไรตรงนู้นก็โจรครับ มีอยู่ตัวนึง ตรงนี้2เลย เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเสื้อเกราะโอ้ย ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเร็วๆเร็วๆก่อนที่จะมีโจรจากด้านล่างจากเบื้องล่างมาเห็น ชุดเกราะเยอะซะด้วยครับคุณภาพของดีเลยเนี่ย โอเคลง โอ้ยยังไม่เห็นดีมากครับพี่น้อง รอดเอาละครับเราจะค่อยๆย่องไปนะครับ ยังไม่มีใครเห็น ไอโจรนี้ โอ้ยถ้าเกิดธนูเราดีหน่อยเนี่ยผมว่า เราสามารถสอยไอตัวนี้ได้ง่ายๆเลยนะคือถ้ามันเป็นธนูแบบหัวเหล็กอะไอตัวเนี้ยตายได้ง่ายๆเลยครับ เราสามารถเก็บมันได้เลยเนี่ย แต่นี่มันเป็นธนูแบบไม้ธรรมดา เสียจุยดันทิ้งเอาไว้ที่นู่นซะงั้น ฉันพลาดเอง ย่องไปครับย่องไปอย่า เขารู้ ไอตัวนี้จะเห็นกูไหมเนี่ยถ้ามึงเห็นนะชีวิตมึงจะถึงคาด อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ยวิ่ง ติดถังขยะสปรังแค เอ้ยมันว้าวว้าวว้าว อุ้ยกูสะดุ้งเลยหอยหลอดเอ้ย save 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 รอด ใครยิงพี่ ยิงจากฝั่งนู้นแน่ๆเลย ไม่สนไม่สนไปดีกว่า เอ้ยหลบตรงนี้โอเค โจรมันยิงแม่นๆครับอย่างเมื่อตะกี้เนี่ยกูตายแบบไม่รู้ตัว อยู่ๆก็นอนครับอยู่ดีๆก็ง่วง รีบไปดีกว่าถ้าจำไม่ผิดซอมบี้เยอะครับซอมบี้เยอะ ถือเป็นลูกซองไว้ดีกว่าอะ เพื่อความชัวร์ขากลับนี่ซอมบี้เยอะแน่นอน วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเลยก็มาเด เกิดใหม่ก็มาเดครับปืนลูกซองเรากระสุนเยอะนะครับมีอยู่7นัดกับอีก18นัด ใช้อย่างสบายใจได้ ติดอยู่แค่ว่ามึงอย่ามากันเยอะก็พอเดี๋ยวลุมกูมาเอาไม่ไหวนะสู้ไม่ไหวด้วย ตรงนี้มีไอตัวหนวดด้วยต้องรีบวิ่งไปเลยเดี๋ยวพี่แกจะพ่นหนวดใส่ ตรงนี้เนี่ย กูจำได้ เฮ้ยมาเร็วฟึบฟึบว้าย พ่นช้าไปไอ้น้องกระสุนเก็บไม่ได้บัก หัวขวดไม่เป็นไรวิ่งไปเลยเปิดไฟด้วยละกันนี่มันมืด โอเคครับ mission complete ครับสรุปก็คือเราได้เลื่อยมาแล้วก็ได้ปืน snipe แถมมาด้วย snipe นี่ถือว่าเป็นของแถมเฉยๆนะ เฮ้ยเชี่ย <laughs> กูลืมตรงนี้ลืม ผมลืม ตรงนี้รถบั๊ก ได้ครับสรุป mission complete โอ้เดี๋ยวไปดูด้านล่างหน่อยละกันว่าบอสนี่มันยังอยู่อีกหรือเปล่า ถ้าบอสอยู่อีกนี่ก็ ทำไงดีวะ ไปดูหน่อยละกันนะแวะเวียนแวะไปเยี่ยมบอสเอ้ยอะไร เหมือนเมื่อกี้มันยืนอยู่ไงไม่รู้ ฮัลโหล พี่อยู่ไหมไม่อยู่เลยอะบอสบอกมึงยิงกูกูกลัวแล้วเนี่ย ไปซะแล้วอะไปซะแล้ว แล้วก็ไอ้กล่องที่ว่าเราเพิ่งเก็บมาได้นะครับตอนอ๋อนี่ไงมันยังอยู่ไอ้กล่องเนี่ย สำคัญนะครับและจำเป็นมากในการอัปเกรดโต๊ะ craft นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ปืน snipe แล้วนะ การอัปเกรดโต๊ะ craft เพราะงั้นมันเลยไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่แล้วเนี่ย เพราะว่าตอนแรกผมว่าจะอัปเกรดโต๊ะ craft แล้วก็ craft ปืน snipe นะถ้าเกิดผมฆ่าโจรเสร็จแล้วมันไม่ drop ปืนมาให้ครับปืน snipe แต่ว่าในเมื่อมัน drop ปืนมาให้ไอ้กล่องนี้ก็ไร้ประโยชน์แล้ว ไร้ประโยชน์มากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยผมอยากได้กระสุนรีวอลเวอร์เนี่ยของปืนลูกโม่นี่แหละ เยอะที่สุดแล้วเพราะมันยิงดีมากยิงดีมากผมโคตรชอบอ่ะ ยิงไกลๆโดนนัดหนึ่งก็ตายอ่ะบอกเลยว่าโคตรโหดครับ โคตรโหดไร แต่ว่ากระสุนมัน craft ไม่ได้ด้วยเพราะงั้นเราเลยต้องใช้แบบ safe safe ใช้แบบโคตรประหยัดครับ เนี่ยเหลืออยู่7นัดแล้วเนี่ย ปิดไฟด้วยตรงนี้ เดี๋ยวตีนมานี่ภาพสว่างเลยครับเห็นมีคนบอกนะว่าถ้าเกิดภาพมันมืดเนี่ยในเกมนะให้เราเนี่ยเข้าไปในอุโมงค์แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ ภาพในเกมจะกลับมาสว่างก็แค่ตอนนี้นะ ก็แค่ตอนนี้ครับแต่ถ้าเราออกเกมแล้วเข้าใหม่เนี่ยภาพก็จะกลับมามืดเหมือนเดิมซึ่งเราก็ต้องเข้าอุโมงค์แล้วก็กลับมา ภาพถึงจะสว่างนะครับ เดี๋ยวลองปรับภาพกราฟิกภาพแสงเงาให้มันสุดหน่อยนี่ไงครับ มันจะไม่มืดแล้ว ก็แค่ตอนนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวมันก็มืดเหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นว้ายเชี่ย อะไร <laughs> ไอ้ พี่มึงอะอีไอ้หลอด ยังยิงกูโดนอีกเหรอฮะ ไอ้บัสซบ ไอ้หัวกล้วย ยังยิงผมโดนอีกครับดูดิ มึงกับกูห่างตั้ง2 กิโล <laughs> อุ้ยโหลด save ใหม่ ภาพอุตสาห์สว่างกูต้องโหลด save ใหม่ให้ภาพมันมืดอีกแล้วเหรอเนี่ย ให้ตายเถอะ นี่ครับมันกลับมามืดอีกแล้ว ไอ้เชี่ยไอ้โจร อีเวน กลับเข้าอุโมงค์ใหม่แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะออกมาเขาเรียกว่าเป็นการผ่านอุโมงค์เพื่อไปสู่อีกโลกหนึ่งที่สว่างไสว นะมันต้องอยู่ในอุโมงค์สักพักหนึ่งไงแล้วก็ออกมาแล้วมันถึงจะสว่างมันเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยไอเกมนี้มัน bug texture นะครับ bug เรื่องของแสงเงาอะนะภายในเกมครับต่อให้เรา ปรับภาพต่ำปรับภาพเทพยังไงเนี่ยมันก็จะกลับไปมืดนะครับปัญหาเดียวที่ว่าจะแก้ภาพมืดได้นะก็คือเราต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ โอ้ยยังจ้วงโดนตูดโอ้ยกระโดดจุกหลบ ต้องรอต้องรอต้องรอ นี่รอ map มันโหลด โอ้ เวรกรรมผมจริงๆครับกูทำบุญด้วยอะไรเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะภาพสว่างแล้วละมั้ง โอเคแล้วก็ออกไปนอกอุโมงค์ โดนไปจ้วงหนึ่งครับคือเมื่อตะกี้เนี่ยเราสามารถเล่นต่อเลยก็ได้นะแต่ว่าชุดเกราะผมโดนยิงด้วยปืนสไนครับเพราะงั้นมันจะสูญเสียไปเยอะมากผมเลยไม่อยากที่จะเริ่มเล่นต่อจากตอนที่ว่าผมโดนยิงแล้วนะเพราะว่ามันจะเปลืองชุดเกราะยิ่งชุดเกราะที่ว่ามันสมบูรณ์เนี่ยหายากๆอยู่ด้วย นะเพราะงั้นผมเลยต้องยอมโหลด save ใหม่มาเลยครับ กลับมาอีกครั้งจะขับรถเลยครับไม่ <laughs> ผมจะไม่แวะดูแล้วแหละผมจะไม่ชมความงามของป่าแล้วแหละรีบไปเลยละกันครับตอนนี้ภาพก็น่าจะสว่างขึ้นแล้ว จากเมื่อตะกี้ หรือเปล่า สว่างแล้วครับนี่เป็นไง สดใส โลกนี้สดใสกู save ตรง <laughs> กูก้มตรงนี้แหละแล้วก็ save ด้วย จะยิงพี่แหละ มาเลยกูขับกลับบ้านแล้วจะแดกหัวไปเลยจะซอยหัวเหรอเดี๋ยวรอกูครับกระสุนสไนเอามาสอยหัวมึงบ้างแล้วมึงจะรู้สึก โอ้ย โอ้ยเร็วเข้ารีบขับเดี๋ยวมันยิงตายคารถ เฮ้ยว้าวว้าว ว้าว เอ้ยยิงกูไม่โดนหรอกเอ้ย โอ้ยแต่ว่ารถน่าจะสภาพเละอยู่นะ โดนกราดไปแบบกระหน่ำ summer sale มาก ลองไปดูหน่อยสิ เครื่องยนต์อ๋อต้องดับเครื่องก่อนแป๊บนึงดับเครื่องถึงจะดูได้ สภาพก็ยังดีอยู่นี่หว่าแต่ว่าล้อรถนี่เหมือนจะ95ไปข้างหนึ่งครับ โดนยิงแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไรยังทนอยู่เอ๊ะโดนยิงยางแต่ว่ารถไปแค่95ปกติถ้าเกิดจะสมจริงหน่อยเนี่ยเม็ดหนึ่งน่าจะยางแตกเลย แต่ว่าอันนี้ลดไปแค่95ครับเหลือ95นะ ก็ถือว่าขอบคุณละกัน เพราะถ้ามึงโดนยิงเม็ดหนึ่งแล้วยางแตกแล้วนี่คงจะ เจ็บปวดกระดองใจมาก ตรงนี้ก็คือขึ้นไปบนเขาเนี่ยก็เป็นแคมป์ใหญ่อีกแคมป์หนึ่งเนี่ยที่ว่า เป็นแคมป์ใหญ่พอๆกับไอ้แคมป์ที่ว่าเราไปเจอตรงหน้าอุโมงค์เลยอ่ะนะแคมป์ใหญ่พอๆกันเลยอ่ะ เพราะงั้นไอ้แคมป์นี้เนี่ยมัน ถ้าเกิดใช้ผมเลือกระหว่างแคมป์ฝั่งนู้นกับแคมป์ตรงนี้เนี่ยผมเลือกที่จะถล่มแคมป์ตรงนี้จะดีกว่านะครับเพราะไอ้แคมป์ตรงนี้เนี่ยมันมีตัวประกันด้วยเราจะสามารถช่วยตัวประกันได้ด้วยแต่ว่าไอ้แคมป์ตรงอุโมงค์เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเราถล่มได้เนี่ยมันก็ดีนะเพราะเราจะสามารถที่จะอาจจะนะครับขับรถเนี่ย ฝ่าแคมป์นั้นไปได้แล้วก็สามารถฟาร์มไปไปกลับได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงไปด้อมๆมองๆเพื่อหลบลูกกระสุนอยู่นะ ใช่แล้วก็ มันมีกระเป๋าอยู่จุดหนึ่งครับวืดรีบๆแล้วเข้าเดี๋ยวมันเห็น เฮ้ยมันสอยไม่โดนหรอกมันยังไม่ทันเห็นรถเราแบบโคตรรวดเร็ว มันจะมีกระเป๋าอยู่จุดหนึ่งด้วยครับผมจะกลับไปเอาก่อนด้วยกระเป๋าตรงเนี้ย ผมจำได้ว่าผมเนี่ยเคยเกิดตรงนี้ครับอยู่ part หนึ่งสัก part นี่แหละ แถวๆนี้ครับเอ๊ะหมอก ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด <laughs> หมอกนี่มันหมอกตามธรรมชาติหรือเปล่าหนอนี่ไงกระเป๋าอีกหนึ่ง โอเคคราวนี้เราก็จะมาเหลืออีกแค่หนึ่งช่องนะครับว่าแต่หมอกหนาๆแบบนี้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอครับให้กูกลับบ้านก่อนได้ไหม ฮะแล้วค่อยมาเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันมีกล่องแถมด้วย มันมีกล่องแถมนี่ไง ขนก่อน มีน้ำเก็บไม้ขีด รีบไปที่หอคอยก่อน ไอ้เวทแล้วกูจะดับเครื่องทำไมเนี่ยอยากโดนแดกเหรอลุมกินโต๊ะอะไรอย่างงี้ นี่ไปที่ หอซุ่มยิงก่อน ดับเครื่อง มีกระเป๋าด้วยหนึ่งใบเดี๋ยวค่อยเก็บเอากลับบ้านด้วย พี่ขอขึ้นไปนอนก่อนนะพักฟื้นหลอดเลือดเลยด้วยละกัน โอ้ฝั่งนี้ไม่มี <laughs> มันไม่มีประตูไม่ได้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  จะโดนตบตอนไหนก็ไม่รู้เรื่องกระเป๋านี้พอดี มันมีที่ว่างให้ สามารถใส่ได้อีกไหมเนี่ย เร็วๆเลยเร็วๆเลยเอาเฮ้ยเผลอหลุด ช่างแม่งเถอะกูไปเร็ว เผลอหลุดเผลอปล่อยเผลอปล่อย อุ้ยไก่ร้องด้วยปลอบใจประมาณนั้นไม่ต้องห่วงนะฉันยังอยู่ใช่แต่ซอมบี้มันไม่แดกไก่ไงมันแดกกู รีบไปตรงหอคอยต่อไปหอคอยต่อไปมันจะมีประตูปิดอยู่ด้วย ซอมบี้มันจะขึ้นมาไม่ได้ตอนเรานอนอะนะ เอ้ยตรงนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บเร็วแก้วเลยปึ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่มีประตูปิดด้วยกันซอมบี้แดกหัว <sighs> โอเคครับ แล้วเดี๋ยวนอน นะไม่มีอะไรแล้วนอนบนโต๊ะ <laughs> กูโคตร epic ฉันกลัวตรงพื้นเบื้องล่างด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนด้วยครับเพราะว่าตอนเราตื่นเนี่ยมันอาจจะปืนลั่น นะมันจะชอบลั่นตลอดครับ มันจะชอบลั่นแล้วแบบเสียกระสุนฟรีไปนัดหนึ่งอะไรอย่างงี้อันนี้นอนไม่ได้มันบอกมีเสียงอะไรกันนะ2 ชั่วโมงเลย ซ้อมตายเพิ่มหลอดเลือดด้วย ตื่นมาเกือบเที่ยงโอเคยังไม่หายนี่ว่าหมอก ต้องนอนอีกชั่วโมงนึงไปเลยซ้อมตายของแท้3 ชั่วโมงอีก โอเค หมอกหายเลยครับ วิว ได้ปืนสไนมาด้วย1กระบอก อ๋อกับเลื่อย นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาพื้นที่สร้างบ้านนะดีๆสักจุดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเลื่อยเนี่ยไปตัดต้นไม้ครับบอกเลยว่าได้เยอะแน่นอน เพราะว่าเลื่อยเนี่ยมันเลื่อย <laughs> เพราะว่าเลื่อยเนี่ยมัน ตัดเร็วอยู่ครับตัดเร็วกว่าขวานเยอะเลย โอเคไปกลับบ้านก่อนนะบ้านชั่วคราว ใช่ครับยังเป็นบ้านชั่วคราวอยู่นะ คุณผู้ชมอาจจะคิดแล้วแหละว่าไอ้บ้านหลังนั้นพี่เอาเป็นบ้านหลังจริงเลยก็ได้ ไม่ครับผมไม่เอาครับ แต่ว่าพื้นที่ก็ไม่แน่นะอาจจะต่อเติมทีหลังก็ได้เพราะว่าผมขี้เกียจย้ายของครับมันเยอะ เดี๋ยวแคมป์นี้จะค่อยมาถล่มด้วยครับมันมีกระเป๋าแล้วก็ตู้ล็อกเกอร์ด้วยเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยมาถล่ม นี่ไงภาพสว่างแล้วมันดูง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เป็นการลอดอุโมงค์เพื่อปลดล็อกอาการ bug texture แสงเงา เนี่ยเป็นไงดูง่ายกว่าเยอะเลยครับแถมภาพสวยด้วย เกมนี้นะครับแต่ว่าพอเราออกเกมแล้วเข้าใหม่เนี่ยมันก็กลับมาเหมือนเดิมมืดเหมือนเดิม น้ำตาจะไหล เอียดโอเคดับเครื่อง ถึงบ้านแล้วไม่ได้กลับบ้านมาสักชาติเศษแล้วมั้งเนี่ย ว่าแต่ถุงมือสีนี้จะดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยผมว่าถุงมือสีนี้มันสวยกว่านะ สวยกว่าครับสีเทาเนี่ย สีครีมสีครีมครีมคาราเมล โอเคเดี๋ยวขอเอาของไปเก็บก่อนตอนนี้ของล้นน้ำหนักมาก โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวมาคราฟโล่เพิ่มด้วยนะครับโล่จากมุมพาทิตย์แล้วนี่โดนตบแตกไปเรียบร้อยแล้ว นี่ใช้ไม้7กับไอ้นี่10แล้วก็ขวานอีกใช้ขวานด้วยโอเคเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง มันไม่ใช่ขวานสิค้อนเอาขวานนี่จะเอาไปฉอกหัวใครเลยครับ จัดไปครึ่งชั่วโมงอุ้ยหิวแล้วด้วยเดี๋ยวค่อยกินแล้วกัน โอเค เดี๋ยวกินก่อนนะครับกินก่อนอาหารกระป๋องเรามีอยู่เยอะนะครับมีเยอะมีเยอะ จากที่ว่าเราไปหามาตอนแรกๆเนี่ยผมขาดอยู่นะแต่ว่าหลังๆนี่มันเริ่มพอจะมีบ้างแล้วแหละ นะครับ โอเคแล้วก็ดื่มน้ำด้วยซูด แบบเต็มเต็มกระเพาะโอเค แล้วก็เอามาเติมด้วยครับตอนนี้เรามีอยู่ที่กรองเนี่ย 5.48 ลิตร เป็นน้ำสะอาดนะเอามาเติมด้วยเติมเป็น2 ลิตร ให้เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางโอเค กระสุนไรเฟิล <laughs> เอามา reload หน่อยละกันครับ นี่แน่ เรียบร้อยไรเฟิล4นัด แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยสะสมกระสุนก่อนละกันเออใช่ลองดูซิว่ากระสุน ใช้อะไรครับเยอะหรือเปล่า กระสุนใช้ดินปืน1กับปลอก1เลยไม่ต้องไร เอ๊ะผมว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอัปเกรดโล่แล้วกันนะครับมาเอาให้มันเป็นโล่แบบดีๆไปเลยครับ ไปเลยโล่กัปตันชุดเรื่องไหนอัปเกรดใช้เวลา20นาทีก็สำหรับเกม Mist Survival part นี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ part หน้าเนี่ยผมว่าจะมาสร้างบ้านแล้วนะครับใช่ครับเราจะได้ทำบ้านสักทีนะก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ